วันนี้หนูอยากยืดโคนดัดปลายอะค่ะ
ได้ครับก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอวิเคราะห์เส้นผมก่อนนะครับว่าเราจะเลือกสูตรน้ำยาอะไรให้กับเส้นผมนะครับแต่วันนี้ผมคิดว่าผมเราอ่ะไม่เคยผ่านการทำสีหรือผมธรรมชาติมาผมจะเลือกสูตรผมแข็งแรงให้ก่อนนะครับ เราแบ่งผมเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเรามาลงน้ำยากันเลยครับ เราจะมีการเว้นปลายไว้นิดนึงนะครับบริเวณปลายเนี่ยผมจะแห้งเสียนิดนึงนะครับแล้วก็ทิ้งเวลาบริเวณโคนนะครับยี่สิบนาทีหลังจากนั้นเรามาดูกันครับ ก่อนที่เราจะดัดผมนะครับเราต้องเช็คสภาพเส้นผมก่อนนะครับเช็คความยืดหยุ่นโดยวิธีเอาผมไปพันแกนอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ดูความยืดหยุ่นของเส้นผม ว่าความยืดหยุ่นได้หรือยัง โอเคเมื่อได้แล้วก็ ต้องเอาผมไปล้างครับ ก่อนดัดผมหรือม้วนแกนนะครับผมจะฉีดตัวมิลเชคก่อนนะครับเพื่อป้องกัน ผมไม่ให้มันแห้งเสียนะครับยกผมเก้าสิบองศานะครับแล้วก็พันแกน ค่อยๆม้วนลงนะครับดึงผมให้ตึง นะครับ ผมจะม้วนแค่ประมาณสองรอบครึ่งถึงสามรอบนะครับ ด้านข้างนะครับเราจะดึงมาด้านหน้านะครับสี่สิบห้าองศาแล้วหวีผมให้ตึงนะครับเทคนิคในการวางแกนนะครับก็จะมี ด้านหน้านะครับดึงไปสี่สิบห้าองศาส่วนด้านบนยกเก้าสิบองศานะครับแล้วก็ไล่ไปด้านหลังนะครับยกเก้าสิบองศาทั้งหมดเลยครับ ทีนี้เราจะมาหนีบโคนต่อนะครับ step ต่อไปนะครับเราหนีบโคนนะครับดึงผมให้ตึงนะครับแล้วก็ค่อยๆหนีบนะครับไล่อากาศความร้อนออกก่อน สามถึงสี่ ครั้งครับเชื่อมต่อมาตรงรอยดัดนะครับเพื่อไม่ให้เกิดรอยต่อในระหว่างที่ยืดตรงกับดัดปลายนะครับ ค่อยๆหนีบนะครับ หนีบ สามถึงสี่ ครั้งแล้วก็ย้ำรอบสองครับแล้วก็ปล่อย เรียบร้อยครับ ต่อไปนะครับเราจะมาโกกยืดแล้วก็โกกดัดนะครับเราจะโกกดัดนะครับด้วยสูตรน้ำยาของ สอง พี นะครับเป็นแบบน้ำนะครับแล้วก็โกกยืดนะครับเป็น สอง เอช นะครับ เป็นเนื้อครีมแบบนี้เรามาดูกันครับวิธีการลงครับตรงยืดนะครับเราจะโกรกบริเวณยืดนะครับโดยทาบริเวณโคนก่อนนะครับแต่เว้นโคนนะครับหนึ่งเซน ทาครีมให้ชุ่มนะครับค่อยๆไล่ออกมา โกรกดัดนะครับใช้แก